คิดเป็นเล่นกิจกรรมสร้างสรรค์พื้นที่สร้างสุข สวัสดีค่ะ พี่หมุยนะคะ ดร.ฐิติชญาบุญโสมค่ะ ทีมโหนดจังหวัดกระบี่ค่ะ ก็เชิญชวนค่ะ มาร่วมคิดเป็นเล่นค่ะ คิดเป็นเล่นกิจกรรมสร้างสรรค์พื้นที่สร้างสุขนะคะ ถือว่าเป็นการเปิดโอกาสให้กับทุกๆคนค่ะ โดยเฉพาะเยาวชนนะคะ พื้นที่ของจังหวัดกระบี่พังงา แล้วก็ภูเก็ตนะคะ เรื่องราวดีๆ ใกล้ๆตัวค่ะ ที่เรามีอยู่นะคะเราก็อยากจะทำอยากจะคิด อยากจะสร้างสรรค์รวมกลุ่มกัน 5 คนค่ะ แล้วก็ลองคิดดูนะคะว่าเราจะทำอะไร แล้วก็สิ่งที่เราคิดเราทำนั้นเพื่อจะพัฒนาตนเอง แล้วก็ถ่ายทอดให้กับคนอื่นด้วย เป็นประโยชน์แก่สังคมด้วยนะคะ ลองดูนะคะ คิดเป็นเล่นนะคะ กิจกรรมสร้างสรรค์ที่เราจะคิดจะทำในพื้นที่สร้างสุขของเรานั้นมีอะไรบ้าง เชิญชวนค่ะ อยากให้ทุกคนได้ส่งกันมาเยอะๆนะคะ